ต่อมานะคะราศีกรกฎนะคะ ตัวเราเนี่ยในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเอาใจตัวเองอะเป็นหลักหรือว่ามีสภาวะเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบๆตัวเราเนี่ยจะมาขอความช่วยเหลือจากเรานะคะ อาจจะด้วยประสบการณ์หรือว่าความชำนาญในเรื่องนั้นนะคะ เขาถึงหวังมาพึ่งพาเราในเดือนนี้นะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะหน่อยนะคะ ในส่วนเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีคนนะคะมาขโมยผลงานของเรานะคะ หรือว่าลอกเลียนแบบ ความคิดหรือว่าไอเดียของเราไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ดูให้ดีๆนิดนึงคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะแบบว่า ไม่ได้หวังดีกับเราอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานของเราจะหักหลังเราได้เช่นกันนะคะ ในส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินในเดือนนี้นะคะ เราค่อนข้างที่จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมากๆเลยนะ ใช้จ่ายตามใจตัวเองสุดๆไปเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะ ตัวเราเองค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาแต่ใจตัวเอง อยากจะได้อะไรก็ต้องได้นะคะ ดังนั้นในเดือนนี้นะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบว่าเงินเข้าแล้วก็เงินออก ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ในส่วนเรื่องของความรักของคน โสดนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเราอ่ะมีความเป็นยืนหนึ่งใน มีเป็นความแบบสตรองในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าการอยู่ในสังคมนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะใครนะคะที่ยังไม่ใช่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ตรงตามสเปคของเราอ่ะก็เราก็จะมีโอกาสที่จะปฏิเสธคนคนนั้นไปอย่างแบบชัดเจนแบบตรงๆเลยแบบว่า ฉันไม่ชอบเธอนะฉันแบบว่าขอแบบยุติการคุยกันเพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ มีโอกาสที่เราจะปฏิเสธคนที่เข้ามาคุยคนที่เข้ามาคุยแบบไม่ตรงสเปคเรานะคะ ค่อนข้างสูงมากๆเลย ส่วน สถานะของคนที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคนคุยอยู่นะคะ มีโอกาสที่เรากับคนที่คุยอยู่เนี่ยจะยุติความสัมพันธ์ลงไปนะคะ เพียงเพราะว่าทั้งตัวเราและตัวเขาเนี่ยมันเหมือนแบบยิ่งคุยหรือว่ายิ่งรู้จักเนี่ยมันเหมือนแบบยิ่งไปกันไม่ได้ยิ่งไปกันแล้วรู้สึกว่ามันคนละทางกันเหมือนเดินกันทางกันคนละเส้นขนานนะคะ ดังนั้นนะมีโอกาสที่จะยุติความสัมพันธ์ลงไปนะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่เรากับคนรักจะตัดสินใจบางอย่างร่วมกันนะคะ อาจจะซื้อบ้านร่วมกันหรืออาจจะซื้อรถร่วมกันนะคะยังไงก็ดูดีๆด้วยนะคะเผื่อแบบว่าเจรจาตกลงกันไม่ลงตัวนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ แบบแขนซ้นหรือว่าแขนไปกระแทกแบบแรงๆนะคะ